อ่ะคนคนอุ้ยมาแล้วปะ เก้า แปดครับ โยกมาครับเก้าแปด ฟอนมาเลย ครับการนี้ก็เป็นรางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่เข้าร่วมงานนะครับเรื่องการฝากไว้นะครับเรื่องกับงานกิจกรรมดีๆนะครับจากสีงานสามสิบนาทีนะครับผู้ที่ว่ากำลังได้ที่อยู่นะครับผมอ่ะจับมาเลย
ครับ มื้อนี้
ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่มีหมายเลข
บริษัท ศรีเมืองยนต์ครับออกมาให้บริการ
สองสามครับ โยกมาครับ
ครับพ่อแม่พี่น้อง
สองสาม
อยู่ในบ้านครับ
นี่มาครับ สองสาม
ครับ ในการ ซ่อมรถไถครับ
ครับตัวนี้เป็น
เช็ครถไถ
พัดลมนะครับหรือว่าแอร์เสียบปลั๊กนะครับแอร์เคลื่อนที่นะครับผมออกไปแล้วหนึ่งรางวัลนะครับจะตั้งอยู่ไปใต้ตีนเอื้อ
ต่างๆครับ เช็ค เช็คระบบครับ สำหรับ เกษตรกรทุกท่านครับ
เปิดนั่น ตั้งแต่ตีนมาได้นี่ ต่อไปครับ หนึ่ง สามห้าครับ
แต่เจ้าออกยามปันหลังพ่อแต่เจ้ายามเมาแห้งเสามาสวงแห้งเสามาสวงเพราะเป็นหัวเราเพราะใจนำเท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 ใจเละแต่ไม่เอี้ยวเกี้ยวแห้งพาเจิดไปหาบอกมาเย่เฮ้แล้วเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนละอายโอ้ยในและก็ของนี่นาขอเริ่มขอลาหัวใจตั้ง คิดฮอดความรัก ที่พูดละเออ ขอบคุณกิจกรรมดีๆค่ะจากภูมิตาสีมงยนต์ขอบคุณโปรโมชั่นดีๆค่ะขึ้นทุนเครื่องอะไรให้กับลูกค้า อายุสังฆตัดยาสองไทยพี่น้องกันแล้วกันค่ะ
คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ โอเคคิดฮอด วันที่ยี่สิบสองมกราเจอกันอยู่บ้านโชคชัยนะคะ ยกมือขึ้นบายบายสื่อความหมายว่าไอลาก่อนลาก่อนลาก่อนบ่นานดอกบังอ่อนไอสิย้อนกลับคืนม ต่างจะพี่ให้แต่หัวใจยังอยู่กับนาง ดวง ต่างหน้านางสองเราต่างคงใจหากัน คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนะบ่ลืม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 รถรังที่แสนปลื้มไอยังดดดื่มในดวงเลยดี กินปางนางหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนาง คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนะบ่ลืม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  รถรักที่แสนปลื้มไอ้ยังโดดดื่มในดวงเลยดี กินบางนะหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนะ ลง กอดจากเจ้าไกลขอสังไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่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 จักหน่อยคิดฮอดไอเพียงน้อยคิดฮอดคือบนปล่อยสลาบนเพียงน้อยนานนานหน่อยได้เด้อเจ้าขวัญอย่าเฝ้าเปลี่ยนใจมีแฟนใหม่ไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกตะวันไอสิมา ทีมงานอุบลบอยสลาวุฒิสาวนับจตะกอนต้นแก้วเก๋ปัญญาเพิ่งเติมมานาแดน มาวินคีย์บอร์ดห้างหุ้นส่วน ศรีเมืองยนต์สาขาหนองผือขอข้าวเข้ามา